เออพอต่อยพอต่อยพอต่อย
คือกูสั่งแก้วเดียวแล้วเขาให้กูมาสองแก้วแล้วเขาก็คิดตังค์กูไป
อ๋อ
กูก็ว่าไอ้เหี้ยทำไมมัน90 บาท
วันไหนนะที่ไปกินเหล้าเมื่อวานปะ อุ้ยทุเรศ
กูเปิดคลิปเลย
เรากำลังอุ๊ยเฮีย
ตอนนี้เราก็ถึงมหาลัยแล้วนะคะ แต่ว่าฝนตก ฝนตกนิดหน่อยค่ะ ก็มามอ ครั้งแรกในปีสอง เพราะว่าติดโควิดก็เลยไม่ได้มา
กูจะแจ้งพรบว่าแอปถ่ายกู
<laughs> กินอะไรอ่ะ
ข้าวผัดเจียวครับ
มึงเป็นเมนูเด็กอีกแล้วอ่ะ วันนั้นมันก็กินไข่คนแล้วนะปะเจอครั้งแรกอ่ะ
เพิ่งทำฟันอีกแล้วไงเนี่ยกูเพิ่งทำฟันอีกแล้ว
<laughs> เข้าเรียนกี่โมง
9 โมงครับ
ตอนนี้เขากี่โมง
9 โมง
แล้วมึงไม่พากูไปเข้าห้องน้ำก่อนอ่ะ
เอาของไปวางก่อนฟิล์มจะถือไปทำไม
เอาไม่รู้ไม่เคยเป็นเด็กมหาลัย เอากระเป๋าเข้าไปวางแล้วคือกูออกหน้าห้องไอ้เหี้ยที่ออกหลังห้องเหี้ยมากไม่บอกกูด้วยสัส
กูเรียกแล้วมึงไม่หันห้องน้ำนั่นไงห้องน้ำชายอ่ะ
อ้าวอ๋อกูเป็นผู้ชายเนาะ
ห้องน้ำหญิงก็มี
โอ้โห กูกรีดอะไรเรื่องอย่างงี้ห้องน้ำชายควายเหี้ยมาก ชีวิตติดคอนเทนต์สัตว์ซุ่มกดไม่ลง
ไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อกี้สวนกับป้าเขาด้วยมึง
ป้าเขาก็
แล้วป้าเขาก็มอง
แล้วเดี๋ยวถ้าป้าเขาเดินเข้าไปเช็คของเขาก็จะรู้ว่ามึงเป็นคนทำเพราะว่าเขาเห็นหน้ามึงแล้ว
มาก็ช้า คนสวยมาที่หลัง
คนสวยจะมาสา
Okay, so do you find any
คนสวยมาที่ หลังนี่ดอก
enjoyment from those storytelling?
คนน่าเกลียดมา คนแรกว่ากูเอา
Okay, from Channel 7 in the morning สิ้นไปละ Prince ran off to continue his search.
โอ้
เออ
ร้อนนอน
กี่อาทิตย์ผ่านไปลูก How many weeks pass?
งงมากค่ะทุกคน เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ร้อนใช่ปะต้องใส่แว่นปุ๊บ
3 weeks pass. 3 weeks pass.
ฉันแฮร์รี่
อ้าวฉันแฮร์รี่แฮร์รี่พอตเตอร์
พอตเตอร์
She tried the shoe. Her foot was too small.
คิดว่าโดนเรียกแล้ว
The stepmother said, "Get out of the way, girls. It's not your shoe. It's my shoe."
เมื่อก่อนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลูกจะมีครูชอบอ่านมากตลกดีนะคะสนุกดี ก็ตอนนั้นไม่เห็นหน้านี่นี่ Her he requested kindly, and when she lifted her feet and he
ทุกคนครับ ผมโสดนะครับ
กูโสดเหมือนกันจ้าอีนี่มี
เอลพอต่อยพอต่อยพอต่อย โอ้ยเหมือนกูอยู่ในกลุ่มคนยักษ์ตัวสูงจังวะ
นะครับ ไม่กินนมไง แล้วก็ไม่ค่อยกินผักก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อ้าว
ต้องติดใจกับไม่กินผักอยู่นั่นแหละอีดอกกูแค่
เออ
เล่าเรื่องหนูนิดอะ
เมื่อกี้มึงบอกมึงเลิกกรุ๊ปเออ่ะ เข้าใจกูหรือยังไรสัตว์
เฮ้ยเบาๆ เฮ้ย
อะไร
อะไรที่แกทุนอะไรนะ
I wonder if you know
แก
มึงตลกนะเหรอมึงตลกมาจากไหน
เขาไปกันหมดแล้ว
อันนี้ตัดลงนะเมื่อกี้อันนี้เมื่อกี้ตัดลงนะ
เรากำลังจะไปไหนคะ
กำลังไปกิน
ไม่ต้องเสือกครับ
ครับ พี่ครับพี่ครับ พี่ครับพี่ครับพี่ฟังเพลงอะไรคะ
แต่ for you ครับอ๋อลืมผิดบทไอ้เหี้ยตัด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 
อย่ามาเสือก อย่ามาเสือก
สวย
อันยอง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 
สวยมาก
อุ้ยเสร็จดีเวอร์
ใช่ไหม มึงกูจะไปลง
อุ้ยหน้ามาแย่มากเอาลง
YouTube อีกแล้ว
YouTube เหรอ สวัสดีค่ะ ชื่อขึ้นไอจีตรงนี้ค่ะ
นี่ตอนนี้
ตรงนี้ด้วย
วันไหนนะที่ไปกินเหล้าเมื่อวานปะ
อุ้ยทุเรศ ทุเรศอีแก
กูเปิดคลิปเลย
เจ๊ยาขอร้องขอร้อง
ที่เราไม่
ตกบันไดแล้วหัวโขกอย่างเงี้ย
ไม่ตามจริงไม่ใช่คนอย่างนั้นนะตามจริงเป็นคนดีมากเลยตั้งใจเรียนเป็นเด็กเรียบร้อย
ว้าสุดๆ
อุ้ย
ดีนะนี่คือแบบมาแบบไม่มีกลิ่นเหล้าหรอได้อยู่
เฮ้ยแกมันก็ผ่านมาแล้วหรือเปล่าน้ำเพชรแกก็เกินไปพี่ห้องน้ำไปทางไหนอะอย่ามาเสือก
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรกู
ไม่มึงต้องนอนที่พื้น
อ้าว
ตอนนี้รอดิวไปซื้อกูว่ามันไปซื้อโกโก้ปั่น
เออกูก็ว่าแหละ
มันเป็นเด็กอ้วนนะเนี่ย
ใช่
น้องไปซื้อโกโก้คิดว่า50 บาทได้มาในราคา เท่าไหร่วะ
คือกูสั่งแก้วเดียวนะเขาให้กูมา2แก้วแล้วเขาก็คิดตังกูไป
อ๋อ
กูก็ว่าไอ้เหี้ยทำไมมัน90 บาทไอ้สัส
มึงไม่ดูบินน่ะ
ไหนดูดิ อ้าวแล้วทำไมได้ไปสองแก้วแล้วทำไงอ่ะ
ก็เขาทำให้กู2แก้วกูสั่งว่าเอาโกโก้เย็นแก้วหนึ่งใช่ไหม
เออ
แล้วทีนี้เขาคิดตัง
ไม่ บอกเขาอ่ะ
กูไม่ได้ดูใบเสร็จไงตอนแรกกูเห็นอ่ะ90 บาทไอ้เหี้ยมันขึ้นราคาเหรอเพราะกูไม่ได้กินนานไง
เออ
กูก็เลยจ่ายไป แล้ว
ให้กูแบบ
กูซื้อต่อเปล่า
กูจะแดก
ส่งให้ใครให้ปะ
กูจะ
ครับ คือไม่ต้องทำงานเลยครับไม่มีรายได้การทำงาน
จุดจบ ขายให้เพื่อนหนึ่งแก้ว
หรือเขาตัดทิ้งไปเลยสองขั้นเฉพาะรายได้จากทรัพย์สินและสินนะครับส่วนฐานรายจ่าย
แม่โคตรขมขมชิบหาย หาแดก
ขายให้เพื่อนหนึ่งแก้ว
มากกว่าหนึ่ง
อะไรนะ
ก็คือ wealth ratio มีอิสรภาพ
ขายต่อเพื่อนหนึ่งแก้ว
ใช่
ทางการเงิน
โกโก้
มีอิสรภาพทางการเงินนะ
พ่อค้า
financial freedom นะ
เลิกแล้วค่ะ
คือเลิกเร็วมากทุกคนงงมาก
ในตารางมันเลิกกี่โมง
4 ครับ
4 ตอนนี้
แหมทำเป็นสี่โค้งสี่ครับอีดอก
3:15
อะไรอ่ะ
ทำเป็นสุภงสุภาพ
นี
คือเราพูดเพ่ราะอ่ะทำไมคุณต้องพูดไม่เพราะกับผมด้วยครับ
โสดครับ
แหม อยากให้กูเห็นจริงๆเลยตอนหลังกล้องอ่ะ
คือ ผมพูดเพราะครับโทษที
เออ โอนสูงเท่าไหร่
177 อะไร
ว้าวนี่ไง177
ไอริวสูงเท่านี้หรอ
เออ กูเลยถามสูงเท่าไหร่
แล้วกูสูงเท่าไหร่เนี่ย
มึงก็สูง175
ใช่ละใช่ละ
เรามันเราไม่ได้นิวสูงเท่าไหร่
ล่าสุด171
171
ทำไมมันสูงเท่ากันวะ
ทำไมสูงเท่ากันวะ
ล่าสุดนะ
ล่าสุดวัดตอนไหน
สูงขึ้นไง เอาเป็นปีแล้ววัดปีแล้ว
เป็นปีโอ้ยมันสูงขึ้น ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่คณะนะคะ
ครับ
เหนื่อยอะ
อะไรวะ
อะไรวะ ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆกับ
เรา
อันนี้คือ อะไรอะ
คณะบริหารข้างหลัง
คณะบริหารว้าว
เออใช่ค่ะ ตาวาวเลยครับเปียกนะเนี่ย
เราได้มาถึงคณะเราอุ้ยมันเปียกมึง
เอาเหรอ
เอามึงไอ้นี่เหรออุปทานหมู่เหรอ
ฮะ
อุปทานหมู่รู้จักปะเขาว่าอุปทานหมู่
รู้จัก รู้จักโอ๊ยมึงก็ไม่ได้โง่ขนาดปะ คือแกมองว่าเราโง่ขนาดนี้เหรอ
เอาก็มันเป็น feel ภาษาไทยไงเดี๋ยวมึงไม่รู้อีก
อ๋อเพราะว่าแบบI'm from England ค่ะทุกคน
เฮ้ยขาดหมีไปตัวนึงอ๋อไม่ใช่ หนีขับรถกลับบ้านแล้ว
มึงว่าไงนะ เมื่อกี้มึงว่าไงนะ เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
เห็นไหมทุกคน มันมีหลักฐานเมื่อกี้กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้เหี้ยนี่เป็นคนพูด
เมื่อกี้ว่าไงนะ
มึงกูตลกไอ้เหี้ย
แล้วมันอ่ะแล้วมันจ้องมามันจ้อง
เจ้าเหรอจริงเหรอ
กูเหยียบรองเท้าอยู่
กูรู้ว่าทำอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่คิดว่าทำอย่างนี้แต่ว่าทำดิ
ยังไม่ทำอะไรเลย
เขาจ้องจะเล่นคุณ ไอดิวมึงพูดเซตอะไรนะ
เซ็ตยอสุดต่อสุดพอซีหมอใส่ครับ
ถ้าคุณมาลาดกระบังแล้วคุณไม่รู้ภาษาลาดกระบังเขาจ้องจะเล่นคุณ
มีไหนเจ้าคุณ
ทำไมต้องเจ้าคุณด้วยอ่ะ
ไปทางนู้นไปทางนี้หรือไปทางนี้ก็ได้ครับ
มาตรงนี้ก็ได้นะฮะ
นมครับ
กามนะครับเมื่อกี้ออกแนวกามนะครับ
อะไรนะ
วันนั้นแหละที่กูเห็นไดโนเสาร์บินอยู่ตรงนั้น
มึงไม่น่ามาทางนี้เลยสัตว์
บอกให้กินเปล่า
เราอยู่ที่คณะนะคะเรากำลังจะกลับบ้านอ่ะปิดคลิปให้หน่อย บ๊ายบายทุกคนเจอกัน vlog หน้า 2 3 โป๊ะ
บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ปิดดิ เอา
ปิดนิดนึง1 2 3ใช่ อีกทีเดียวสุดท้าย
หนูชอบเต้นสายก้น
เร็วๆบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย